Roman Reigns มีชื่อจริงๆว่า เรอาติโจเซฟ โจ อาโนอี นักมวยปล้ำเชื้อสายซามัว ซึ่งตระกูลซามัวนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักมวยปล้ำกันซะเยอะนะครับ Roman Reigns นั้นมีญาติที่เป็นนักมวยปล้ำที่อยู่ใน WWE และอยู่ในสมาคมอื่นอย่างมากมาย ก็อย่างเช่นที่อยู่ใน WWE นะครับ อย่างเช่นพี่น้องดิอูโซ ริกิชิ หรือแม้กระทั่ง The Rock ก็ตาม ในชีวิตจริงๆนั้น โรแมนนั้นมีพี่ชายแท้ๆอยู่หนึ่งคน ซึ่งก็เคยเป็นอดีตนักมวยปล้ำแถมมีดีกรีเป็นแชมป์แท็กทีมอย่างโรซี่ แต่ก็โชคร้ายโรซี่นั้นได้เสียชีวิตลงเมื่อในช่วงเดือนเมษายนปี 2017 ที่ผ่านมา Roman Reigns นั้นเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1985 ที่เมืองเพนซาโคลา รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา โรแมนนั้นสูง 6 ฟุต 3 นิ้ว หรือประมาณ 191 เซนติเมตร น้ำหนัก 265 ปอนด์ หรือประมาณ 120 กิโลกรัม ท่าไม้ตาย สเปียร์ ก่อนที่จะมาเป็นนักมวยปล้ำนั้น เคยเป็นอดีตนักอเมริกันฟุตบอลมาก่อน และในช่วงปี 2010 โรแมนก็เริ่มสนใจในอาชีพมวยปล้ำ ไม่นานนักโรแมนก็ได้เซ็นสัญญากับ WWE ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2010 โดยได้ไปฝึกทักษะมวยปล้ำอย่างค่าย FCW หรือชื่อเต็มๆก็คือ Florida Championship Wrestling ตอนนั้นแกได้ใช้ชื่อว่าโรแมน ลีอากีนะครับ ภายหลัง FCW ก็รีแบรนด์เปลี่ยนชื่อเป็น NXT และโรแมนก็ได้เปลี่ยนชื่อจากโรแมน ลีอากีเป็น Roman Reigns ที่หลายๆคนรู้จักและคุ้นหูกันนั่นเอง Roman Reigns นั้นขึ้นค่ายหลักเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2012 ในศึก Survivor Series โดยการปรากฏตัวพร้อมกับเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันอีก 2 คนอย่างเซธ โรลลินกับดีน แอมโบรส มาก่อกวนการปล้ำสามเส้าชิงแชมป์ WWE ระหว่าง CM Punk จอห์น ซีนา และไรแบ็ก การก่อกวนของ 3 คนนี้ทำให้ CM Punk สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ หลังจากการปรากฏตัวของ 3 ตัวแสบหน้าใหม่นี้ก็สะเทือนไปทั้งสมาคม WWE โดยกลุ่มพี่แกนั้นชอบมากระทืบนักมวยปล้ำอย่างไร้สาเหตุ เรียกได้ว่ามันหน้าใครก็ยกพวกไปรุมกระทืบเขาทันที จนหลายๆคนก็เรียกกลุ่มนี้ว่า กลุ่ม The Shield ส่วนประวัติของกลุ่ม The Shield นั้น ผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดในภายหลังนะครับ Roman Reigns ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากเมื่อตอนมาอยู่กับกลุ่ม The Shield แต่ The Shield ก็เป็นเหมือนกลุ่มอื่นๆใน WWE ที่ว่าเมื่อสร้างมาสักวันมันก็ต้องสลายไป กลุ่ม The Shield ก็ไม่พ้นวัฏจักรนั้น โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2014 ในศึก Raw Triple H ที่เพิ่งสร้างกลุ่ม Evolution ครั้งที่ 2 ได้ไม่นาน บาติสต้าก็ได้ออกจากกลุ่มไปดื้อๆซะงั้น แต่ความจริงแล้วบาติสต้านั้นแกได้ออกไปเป็นนักแสดงนะครับ นักแสดงฮอลลีวูดที่โด่งดังตอนนี้ก็คือแกแสดงเป็นเร็กนะครับใน Guardian of the Galaxy หลายๆคนก็ได้ดูกันแล้วเนาะ Triple H นั้นบอกว่าบาติสต้ามันหนีไปแล้ว แต่เราก็ยังมีแผน 2 ซึ่งในตอนที่ Triple H พูดนั้น กลุ่ม The Shield ก็ได้มายืนรอฟังบนเวทีแล้ว ทันทีที่ Triple H พูดเสร็จ เซธโรลลินก็เอาเก้าอี้มาตีหลัง Roman Reigns ก่อนที่จะตีดีนแอมโบสเป็นคนต่อไป เซธโรลลินเป็นคนหักหลัง The Shield ตามที่ Triple H บอกว่าเรามีแผน 2 เสมอ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ The Shield วงแตกเป็นที่เรียบร้อย โรแมนกับดีนนั้นก็เป็นศิลปินเดี่ยวต่อไป หลังจากนี้เอง Roman Reigns ก็เริ่มเป็นคู่เอกในศึกใหญ่ต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แกเกือบจะรุ่งแล้วแท้ๆ เรนแกนั้นดันเป็นไส้เลื่อนซะก่อน แกเป็นไส้เลื่อนบริเวณแถวโคนขาหนีบนะครับ ต้องผ่าตัดทันที และหลังจากการฟื้นฟูพักรักษาตัวมา Roman Reigns แกก็กลับมาในช่วงก่อนศึก Royal Rumble และแกก็ประกาศว่าจะเข้าร่วมศึก Royal Rumble นี้ด้วย โดยแกนั้นออกมาเป็นคนที่ 19 และก็ยังสามารถเป็นผู้ชนะเลิศใน Royal Rumble ในปี 2015 อีกด้วย ทำให้เรนนั้นได้เป็นคู่เอก WrestleMania ครั้งที่ 31 มีสิทธิ์เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ไปเจอกับบร็อกเลสเนอร์ซึ่งเป็นแชมป์อยู่ในขณะนั้นนะครับ แต่เมื่อถึง WrestleMania ครั้งที่ 31 โชคชะตาก็ยังไม่เข้าข้างแก โดยในช่วงท้ายแมตช์นั้น เรนกำลังได้เปรียบบร็อกเลสเนอร์อยู่ เตรียมจะเผด็จศึกอยู่แล้ว แต่เซธโรลลินนั้นก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ Money in the Bank และคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทนี้ไปทำให้โรแมนเรนนั้นพลาดโอกาสคว้าแชมป์โลกสมัยแรกไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งเหตุการณ์นี้เองคนดูก็เริ่มไม่ชอบในตัวเรนสักเท่าไหร่ ด้วยบทบาทที่เก่งเกินไป และได้เป็นคู่เอกในศึกใหญ่อยู่บ่อยๆ และด้วยฝีมือบวกกับ skill ไมค์แกยังไม่เท่พอ ไม่สมควรที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้หนำซ้ำแกยังไปสัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์มวยปล้ำสื่อหนึ่งในเชิงลบ และมีใจความอยู่ว่า <coughs> คุณรู้สึกยังไงกับกระแสคนดูที่ไม่ชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังๆนี้ โรแมนก็ตอบว่า ผมว่ามันตลกนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง พวกเขาก็คงไม่มีวันพอใจอยู่ดี คนมันจะอคติก็ทำแบบนั้นแหละ พวกมันเกลียดคนอื่น เพราะชีวิตมันไม่มีดีอะไรเลย บทสัมภาษณ์นี้ก็ทำให้แฟนๆมวยปล้ำเริ่มไม่พอใจแกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงแม้จะไม่มีคนชอบแก ไม่ว่าจะกี่หมื่นกี่แสนคนก็ตาม ก็แค่วินแม็กแมนชอบแค่คนเดียวก็พอ โดยเจ้าของและประธานใหญ่ในสมาคม WWE อย่างวินส์แม็กแมนนั้นชอบในตัวโรมันเป็นอย่างมาก และอยากจะให้โรมันเป็นเบอร์หนึ่งของสมาคมถัดจากจอห์นซีนาในอนาคต เจ้าของขอมาซะอย่างนี้จะทำยังไงได้ก็ต้องดันไปเรื่อยๆสิครับ เราขอข้ามมาที่เหตุการณ์ตอนปลายปี 2015 กันนะครับ ตอนนั้นเซธโรลลิงที่เป็นแชมป์อยู่ ดันเกิดอาการบาดเจ็บจึงต้องจำใจสละแชมป์เฮฟวีเวทนี้ไป หลังจากนั้น Triple H จึงประกาศทัวร์นาเมนต์หาแชมป์ใหม่คนต่อไป โดยใครเป็นผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ก็รับไปเลยแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่ว่างอยู่นี้ไป การแข่งขันมาจนถึงรอบสุดท้ายระหว่าง Roman Reigns กับดีนแอมโบรส แต่ด้วยความเทพของโรมัน แกสามารถคว้าแชมป์ครั้งแรก หลังจากพลาดท่าจากแมตช์ชิงแชมป์ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 31 โดยเรนนั้นสามารถเอาชนะดีนแอมโบรสและเป็นแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิตของตนเอง ในศึก Survivor Series เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2015 แต่เรนนั้นก็ดีใจได้แป๊บเดียวเท่านั้น เชมัสได้ใช้สิทธิ์ Money in the Bank ขอท้าชิงแชมป์จากโรแมนที่เพิ่งได้แชมป์มาและเหนื่อยจากการปล้ำมาด้วยทำให้เสียแชมป์อย่างรวดเร็ว โรแมนนั้นเป็นแชมป์เพียงแค่ 5 นาที 15 วินาทีเท่านั้น แต่ไม่นานเพียง 2 เดือนเท่านั้นแกก็สามารถทวงแชมป์จากเชมัสคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ลงไปได้ และก็อีกไม่นานเช่นกัน ในเดือนถัดมาแกเสียแชมป์ในศึก Royal Rumble สาเหตุที่เสียก็คือมีการสั่งให้ Roman Reigns ต้องปล้ำป้องกันแชมป์ในแมตช์ Royal Rumble กับนักมวยปล้ำอีก 29 คน โดยถ้าเรนพลาดท่าโดนเหวี่ยงตกลงเวทีเมื่อไหร่ ก็จะเสียแชมป์ไปโดยทันที ผลออกมามหาเทพก็ต้านทานไม่ไหวพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับ Triple H ลงไป แต่แกก็สามารถชิงกลับจาก Triple H ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 32 ซึ่งก็เป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของตนเอง โดยใช้เวลาแค่ประมาณ 4 เดือนเท่านั้น มหาเทพก็เป็นแชมป์ถึง 3 สมัยแล้ว ด้วยความที่ WWE นั้นพยายามจะผลักดันให้ถึงที่สุดในตัวของ Roman Reigns มันก็มีเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญและจะจดจำไปตลอด นั่นก็คือหลังจาก WrestleMania ครั้งที่ 32 จบไป 1 ปีต่อมาใน WrestleMania ครั้งที่ 33 Roman Reigns ได้เจอกับ The Undertaker ซึ่งในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania ครั้งที่ 33 นะครับ แมตช์ออกมาได้ไม่ค่อยดีนัก มันอาจจะเป็น Undertaker ซึ่งตอนนั้นก็อายุมากแล้ว 50 กว่าแล้ว หรือเรนแกไม่รู้คิวก็ไม่รู้นะครับ ทำให้ทั้งคู่ต้องประคองแมตช์ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนักในตัวแมตช์ผลสุดท้ายเรนเป็นฝ่ายชนะ The Undertaker อย่างน่าใจหาย ทำให้ Undertaker เสียสถิติเป็นครั้งที่ 2 และหนำซ้ำแกยัง retire ตัวเองใน WrestleMania ครั้งที่ 33 อีกด้วย จบ WrestleMania อย่างสุดเซ็ง แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ Roman Reigns เป็นนักมวยปล้ำคนสุดท้ายที่เป็นคนจบอาชีพตำนานอีกหนึ่งคนอย่าง The Undertaker ผู้นี้ลงไปได้ ถึงแม้ฝีมือเรนนั้นยังไม่ถึงขั้น top star ได้ในตอนนี้เราก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ อย่าไปเกลียดชังด่าทอเขามากนะ ถ้าจะด่าตรงๆก็ต้องด่าวินแม็กแมนนะครับ ที่ดันเลือก Roman Reigns ดันแบบลืมหูลืมตาขนาดนี้ Roman Reigns อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของสมาคมได้ แต่มันยังไม่ถึงเวลานะตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอให้ Roman Reigns แกสะสมประสบการณ์เก็บเวลไปสักระยะหนึ่งนะครับ เหมือนจอห์นซีน่าสมัยก่อนนะครับกว่าแกจะฝีมือจะสุดยอดถึงขนาดนี้ มีคนด่าแกเกือบ10 ปี ก็ลองให้โอกาสเรนเขาพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าสมควรเป็นเบอร์หนึ่งต่อจากจอห์นซีน่าหรือไม่ Wrestling Profile ตอนต่อไปพบกับ ที่นี่เร็วๆนี้ อย่าลืมกดซับกันด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย